มีอะไรจะมาให้
อ่ะ
เอ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่ต้องเป็นล้านแล้วเนี่ย โอ้ มาม่าลูกข้าวมาช่วยทำความฝันมาม่าเติมเต็มความฝันให้มาม่า
พร้อมยัง มาม่าใส่ไม่ถูกปะเนี่ย
อ่ะ
โอเคใกล้ๆกันนะ
เอาละปะ
ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์
ผัด
ใน topic ที่ว่า ป๊าม้ามีลูกชอบเที่ยวคิดยังไง
แล้วกี่นาทีล่ะ
เอ้า
ก็แล้วแต่
คุยไปเรื่อยๆสบายสบาย
คุยไปเรื่อยๆเออ
อ่ะอนุอยากให้ป๊าป๊ามาม่าเล่าถึงหนูตอนเด็กให้ฟังหน่อยว่าตอนเด็กๆแล้วว่าหนูเป็นคนยังไง
มาม่าเล่าก่อน
ตอนเด็กๆเหรอ
ใช่
น่ารัก น่ารักไม่รู้นะ น่ารักบอกยังไงดีอะมันเป็นคนยังไงเหรอ
ตอนเด็กๆเนี่ยนะดูดนิ้วโป้งจนนิ้วเน่า
พูดให้มันเป็นเรื่องที่มันดีๆหน่อยได้ไหมป๊า
ก็ใช่ไงตอนเด็กๆเนี่ยชอบดูดนิ้วโป้งแล้วก็ชอบหิ้วไอ้กระติกอะตุ๊กตาหม้อข้าว
มาข้าวมาข้าว
ป.4 ป.5 ยังจะนั่งตักคุณแม่อยู่
จะข้ามอยู่เบาะหลังก็จะข้ามมาเบาะหน้าแล้วก็มานั่งตัก
ใช่ไหม แล้วก็ยังจะดูดนิ้วแล้วก็เป็นเด็กที่ งอแงงองแงงชอบให้เอา
ขี้อ้อน
ขี้อ้อน
อ้อนมาก
มาม่าพูดมั่ง
เขาอ้อนมากตั้งแต่เด็กจนโตจนเข้ามหาวิทยาลัยจบมหาลัยก็ยังต้องนอนตีก็ตีก็
เดี๋ยวตีก้นไม่มี
มี
ไม่มี
ตีก้นเกาหลังอย่าอย่าอย่ามี นั่นแหละ
อ่ะแล้วตอนที่หนูเป็นบาสมัยแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเป็นเด็กยังไง
วัยรุ่นเหรอเริ่มวัยรุ่นนี่
อันนี้ถือว่าวัยรุ่นอยู่ไหม
วัยรุ่นอยู่
วัยรุ่นอยู่วัยรุ่น
เออวัยรุ่นอยู่อ่ะถ้า
แต่เริ่มสักมสอง
สมัยแบบเออก่อนเข้ามหาลัยปีหนึ่งปีสองเงี้ยเป็นคนยังไง
มหนึ่งมสอง โอ้โหตอนมัธยมนี่
แต่ตอนเรียนมัธยมอยู่ยังไม่มีวี่แววจะเที่ยวเล่นแต่เกมติดเกมมากใช่ไหมแล้วจนเข้ามหาวิทยาลัยคราวนี้ก็เริ่มละเที่ยวไปนู่นไปนี่
เมื่อก่อนยังไม่มีเพื่อนพาเที่ยว
อ่า
<laughs> ว่าหนูอยากไปแก่งกระจานอ่ะอยากไปถ่ายรูปอ่ะไปสิลูกไปโดยไม่มีความรู้เลยไม่ได้รู้เลยว่าแก่งกระจานเขาห้ามขึ้นกลางคืนมันอันตรายเพราะมันสัตว์ป่าเขาเปิดขึ้นเขาขับรถขึ้นเขา
อ่า อ่า
เออไปกันสองคนด้วยนะตอนนั้น่
ไป ใช สามทุ่มครึ่งไปเติมน้ำมัน
เออ
ปั๊มก่อนขึ้นแล้วเด็กปั๊มบอกไปไหนบอกขึ้นแก่งกระจานจะขึ้นตอนนี้เหรอครับแปลกใจทำไมเขาพูดคำนี้นะทำไมขึ้นไม่ได้เหรอในใจก็ไม่ได้ถามว่าพอขับรถไปโอ้โหขึ้นเขาไปแล้วว่ามันมืดมากแม่ก็กลัวอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
น้องพลอยบอกว่ามาม่ามาม่าจอดรถหน่อยอ่ะจอดรถทำไมลูก ดับเครื่องด้วยดับเครื่องด้วย โอ้ยตายแล้วมืดตอนนั้นยังไม่รู้เลยนะว่าสัตว์ป่าออกมาตอนนั้นไม่ได้รู้เลยไม่ได้ศึกษา
ทุกคนสรุปแล้วคือไม่มีนะแต่แม่เล่าเหมือนจะมีออกมาเลยอะคือมันไม่มีนะทุกคน
ใช่ มันมืดไปหมดแล้วลูกบอกว่าหยุดก่อนนะมะจอดรถตรงนี้ก่อนแล้วดับเครื่องนะทำไมอะลูก
อ่า
มาลองฟังสิเสียง เสียงธรรมชาติมากเลยเสียงกบเสียงเขียดเสียงอะไรแต่ใจตอนนั้นก็คือกลัวมากในใจนี่กลัวมากเลยใช่แต่
ตุบตับตุบตับ
ทั้งป่ามีอยู่สองคน
ก็ต้อง ใช่ระดับเครื่องอะบ้าคิดดูให้
แล้วเกิดรถสตาร์ทไม่ติดคราวนี้ไม่ต้องไปไหนเลย
แต่ว่าต้องเข้มแข็งเพื่อให้ลูก
ปี
ให้ลูกรู้สึกว่าเราดูแลเขาได้
อืม
เออ
ปกป้องเขาได้
เออ
อ่า
นี่แหละทำให้ มาม่าตีสองตีสามมาม่า ไปแล้วแบกขากล้องให้ไปแล้วออกไปเดินถนนกลาง
อืมอืม อืม
ดึกดื่นตีสองตีสามมาก็แบกขากล้องตามไปเขาก็โอ้โหดูดาวโอ้ยสวยมากเลย
อืม
ถ่ายดาวถ่ายดาว
ถ่ายดาวสวยมากเลยมาแบกขากล้องให้สวยเหรอลูกสวยเนาะ
<laughs> ดึกดึกเดินเดิน
แต่ไม่เห็นอะไรเลยนะไม่มีวิวอะไรเลยต้องแบบถ่ายเท่านั้นถึงจะเห็นเลย
ใช่
อืม
ก็ลูกชอบความสุขของเขา
อืม
เนาะ
พอปีสามปีสี่ก็พาแม่ไปดำน้ำไปโดดน้ำสุราษฎร์
ใช่
อ๋อใช่
ไปต่างประเทศด้วยไปอะไรนะมาเลเซีย
เออพาหมามาไป มาเลนั่งรถไฟกันไป
ไปมาเลยนั่งรถไฟโอ้พาแม่ไปตะเวน
เออ
แล้วพอจบแล้วคราวนี้ก็ตะเวนเองแล้ว <laughs> รำคาญแม่
ไม่แต่ว่าต้องถามก่อนว่าไอตอนที่หนูขอป๊าป๊ามามาเที่ยวอะที่ยังไม่ใช่คนเดียวนะขอเที่ยวแบบกับเพื่อนเงี้ยตอนแรกรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกก็เป็นห่วงสิเออ
อ๋อเป็นห่วงอันดับแรกเลยมา
เออ
ก็ต้องตามไปดูที่
บอกอ่ะ
ตามด้วยเหรอ
สนามบินไม
อ๋อ
่ ไปดูที่สนามบินว่าเพื่อนที่ไปเนี่ยมีใครบ้างยังไงแล้วก็ถ่ายรูปเออ
ไปส่งไงไปส่งลูกอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ถ่ายรูปเออไปด
ตอนแรกๆกังวล
ู
พอเขาไปเรื่อยๆ
เป็นธรรมชาติของคนเป็นพ่อเป็น่แม่ก็ต้องห่วงแหละลูกสาวเออ
ใช แต่เพื่อนทุกคนน่ารัก ทุกคนเลยนะลูกนะดูแลกันเนาะ
มามาเอาตัวรอดก่อนเดี๋ยวเพื่อนดูคลิปนี้อยู่
ใช่ก็ดูแลกันมาอย่างดีเนาะ
ทุกคนก็ช่วยกันดูแลน้องพัลอยเออ
น่าร ก ที่เป็นเพื่อนผู้ชายก็ตามตอนแรกก็ห่วงกังวลเนาะว่าเฮ้ยไปมีเพื่อนผู้ชายหมดเลยคนเขาจะมองยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ผ่านมาวันนี้ไม่ห่วงตรงนั้นและยิ่งมีเพื่อนผู้ชายไปกับเขาเยอะๆทำให้รู้สึกว่าเขาน่าจะปลอดภัย
อ่า
อืม
เพื่อนๆน่ารัก <laughs>
คือตอนเนี้ยทุกคนหน้ากล้องอะทุกคนดูแบบ support เราใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอะ
support มากกว่านั้น
หลังกล้องคือที่เที่ยวทุกที่ไม่เคยให้ตังค์เลยคือต้องหาตังค์เอง่
โอ้ย ใช ต้องหาตังค์เองสิลูกเพราะ
อืม
อ่าทำไมทำไมทำไม
ว่าเป็นเพราะว่า มันเป็นความรับผิดชอบและเป็นความชอบของลูกใช่ไหมลูกความรับผิดชอบของลูกลูกต้องทำด้วยตัวเองนั่นคือลูกจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีภูมิใจเฮ้ยเราทำเองนะบอกใครๆเฮ้ยเราเที่ยวเราไปเที่ยวเราไม่ได้เคยขอเงินพ่อแม่เลยนะนี่
ต้องแอบยัดเงินให้
เราไป
ไม่มีป้าไม่เคยยัดเงินให้หนูเอาตอนปีหนึ่งมีอยู่1,000 2,000
แอบยัดเงินให้ยังไม่มี ยัดเงินให้
มีให้บ้างกลัวไม่
ใช
เออ
รอด
ใช่ไหมแล้วไปเที่ยวเองไอ้แปดประเทศก็แอบเอาไอ้เงินดอลลาร์ให้
่ ทาน
เขาเรียกว่ากู้มาก่อน
<laughs>
แล้วตอนแรกหนูจำได้ว่าปามาเคยบอกว่าเที่ยวทำไมแบบไร้สาระเสียดายตังค์
อืม
ใช่
เราเที่ยวจนได้ดีไง
เที่ยวทำไมอ่ะ เที่ยว
เออแล้วตอนนี้รู้สึกยังไง
ตอนนั้นคิดแค่ว่าเฮ้ยเป็นห่วงลูกไม่อยากให้ลูกไปอย่างนี้เลยแล้วเป็นผู้หญิงยังไงก็เป็นผู้หญิงอ่ะมันยังไงก็ยังห่วง คิดแค่ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรกับการเที่ยวเที่ยวเที่ยวทำไมไม่สนใจคิดจะทำโน่นทำนี่หรือว่าอะไรเงี้ยวงการละครก็ไม่อยากจะทำอยากจะเที่ยว
อย่าพูดความจริงไป
คือแบบ บอกว่าโอ้หนูไม่อยากทำแล้วบอกก็ต้องทำนะลูกงั้นหนูจะมีเงินจากไหนมาซื้อกล้องมาซื้อของมาซื้ออุปกรณ์เดินป่าหนูก็ต้องทำงานหนูก็ต้องถ่ายละครอะไรเงี้ยก็คุยกับเขาโอ้ยกว่าจะยอมก็เหนื่อยแต่วันนี้ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น
อืม
ตรงที่ว่าเมื่อก่อนคิดว่าเฮ้ยไปไม่ได้นะลูกมันอันตรายนะลูกถ้าลูกเชื่อเราในวันนั้นก็ไม่มีเขาในวันนี้
อืม
แต่เราต้องดื้อบ้างใช่ไหมดื้อบ้างเหรอ
ปล่อยเขาเถอะ เพราะว่าเด็กที่อยู่นอกกรอบแต่เขาไม่ได้เหลวไหลเขามีแนวคิดของเขาเองอะถ้าเราบอกเฮ้ยทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้เขาจะไม่เป็นพลอยวันนี้เลยเนี่ยก็เป็นเขาเพราะว่าเขาก็จะเป็นตัวของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่จะร้องไห้ทำไม
<laughs> นะเป็นทั้งนักเขียนด้วยนะเนี่ย
เออใช่
จากไอ้ที่เด็กที่ ขี้เกียจที่จะเขียนที่จะอ่านมาก
ไอ้วันที่หนูขอป๊าป๊าไปทานไซบีเรีย8ประเทศคนเดียวเนี่ยป๊าป๊ารู้สึกไงประโยคแรกที่หนูขอป๊าไปเลย
อืม ป้าก็คิดว่ามันจะบ้าป่ะ <laughs> ไปคนเดียวเนี่ยมันบ้าแน่ๆแล้วเป็นผู้หญิงด้วยอายุเพิ่งจะ21แล้วไปคนเดียวต้องหลายประเทศไปต้องเป็นเดือนสองเดือน ก็คิดว่ามันติงตองไปแหละ ก็ไม่ได้สนใจ จนมันมาคุยอีกทีว่ามันซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วอะไรต่ออะไรแล้ว
ยัง ยังไม่ซื้อบอกว่าจะซื้อแล้วแต่ว่ามาขอป๊าก่อนอะไรอย่างนี้แล้วป๊าป๊าก็ถามว่าขอเหตุผลหน่อยหนูก็บอกว่าเป็นของขวัญเรียนจบแล้วไอ้จังหวะที่
อืม อ่า
ก็ได้
ป๊าบอกว่า say yes ป๊าป๊าคิดอะไรอยู่
ก็มันห้ามไม่ได้แล้วก็ให้ลูกไปประจนภัยแต่ก็มีข้อแม้ว่ามันต้องโทรศัพท์มาบอก
เออ
ตลอด แล้วเขาก็โทรมาอยู่ตลอดยกเว้นในที่มันไม่มีสัญญาณเออ
อืมใช่ก็จะหายหายไปหน่อย
ใช่ เวลาก็เจอที่สวยๆเขาก็จะวิดีโอคอลมาแล้วว่ามาดูด้วยกันนี่สวยจัง
อืม อืม
ตอนนั้นมันเหงาแหละตอนนั้นอะไม่มีคนคุยด้วย
เลย
อ่า
เอ้ยคิดถึงมาม่าส
อ่า สุดิท้ายเขาก็เอาตัวรอดกลับมาได้อย่างครบ32
อืมใช
ประมาณ 12
่
พร้อมกับ
ครบ 32
mindset ที่เปลี่ยนไป
โอ
ใช่ mindset ที่เป้ลี่ยนไปแล้ว
แต่ว่าทุกข์ทรมานมากมาม่าในช่วงที่ไม่อยู่
แล้วตอนให้หนูบอกมาม่ามารู้สึกไง
ก็ ทำให้เขามีความมั่นใจในตัวเขาเองว่าเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ถ้าเขาตั้งใจจะทำ อืม
ป๊าก็พูดเกินไป
เขาก็เป็น confidence ของเขา อืม
ไม่แต่ต้องตอนเด็กๆหนูเป็นคนตาขาวมาก
ใช่เป็นคนตาขาวกลัว
กลัวสึนามิ
วันหนึ่งไปพัทยาใช่ไหมไอ้หลังจากสึนามิมาแล้วก็ไปนอนอยู่ริมทะเล
ไม่มีข่าวสึนามิ
เขากลัวมากนอนวิ่งทั้งคืนไม่ยอมนอนกลัวสึนามิ
เสียงคลื่นมาก็ตาเหลือก
ร้องจะให้ย้ายห้องย้ายโรงแรมกลัวตายกลัวสึนามิมาตาขาวมา เพราะตอนนั้นเพิ่งจะเกิดสึนามิใหม่
เออใช่แล้วเราก็กลัวทะเลไปเลย
เออ ค่ะ เขาก็จะกลัวแต่ตอนนี้นี่ <laughs> ลึกกูให้กลับไม่มาแล้วจะลงทะเลอย่างเดียว
ตอนนี้นี่สึนามิก็สึนามิอ่ะฉันจะดำน้ำอย่างเดียวอ่ะ
จะดำน้ำมันก็ต้องแบบดำเพื่อกำจัดความกลัวแล้วป๊าป๊าคิดว่าการเที่ยวที่แบบที่ตอนแรกมองว่าแบบมันไม่ได้ให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ป๊าป๊าคิดว่ามันเปลี่ยนไปไหม
เออ เปลี่ยนไปเลย คือ อะไร
ตัวเขาเปลี่ยนเขาสร้างโอกาสจากการเที่ยวเนี่ยมาเป็นโอกาส
มันเป็นสิ่งที่เขารักเราทำให้รู้สึกว่าเอ้ยการเที่ยวของเขาอะได้
ใช่ไหมเขาใช้โอกาสอันเนี้ยที่เขาไปเที่ยวมาทำเป็นธุรกิจในการที่จะสร้างความสำเร็จสร้างชื่อเสียง
สามารถมันเป็นผลพลอยได้ตาม
สร้างรายได้ให้เขาอันนี้ก็คือสิ่งที่เขา เปลี่ยนตัวเขาใช่ไหมฮะจนทุกวันนี้เนี่ยเปลี่ยนจนเขาเป็นคนขี้งก
อืม
งก
งกมากนะไม่ยอมจ่ายอะไรพอเขาหาตังค์ได้เนี่ยเขารู้ว่ามันลำบาก
เขาก็ไม่เห็นคุณค่าของเงินคุณค่าของเงิน
เขาก็เลยไม่ยอม
โอ้เหงื่อแตกเลย
เปย์
ขนาด
ไม่ยอมจ่าย
ขนาดซักผ้าไม่ขนมาซักที่บ้านแต่ว่า
เรามาซักผ้าเนี่ยไม่กี่บาทมันก็ยังไม่เอา
50 80ขนมาซักที่บ้าน
นะ แต่อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีที่เขารู้จักคุณค่าของเงินไม่ใช่ไม่ดี
เออ คุณค่าของเงิน
เออเราต้องเก็บเงินไปเที่ยว
นะไอการงกแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันตนีแต่ว่าไม่ต้องไปตนีกับพี่ๆเขาใช่ไหมหรือไม่ต้องตนีกับพ่อแม่หรือไม่ต้องตนีกับเพื่อนฝูงมากนัก
อืม
อืม
ใช่ไหมให้มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนที่เขาลำบากคนที่เขา
อืมแล้วเขาช่วยอยู่แล้วตัว
น่ะใช่ไหม
เราชอบช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นคุณค่านะ
เขา พูดถึง การช่วยเหลือเนี่ยเขาก็ไปเป็นครูอาสาเขาก็ไปสอนเด็กที่ด้อยโอกาส
อืม
นะถึงขั้นเวลาเด็กเนี่ยไม่เคยไปดูไม่เข้าโรงภาพยนตร์เขาก็อุตส่าห์ไปขอสปอนเซอร์เพื่อจะพาเด็กไปดูหนังไปดูไปภาพยนตร์
นั่น นั่นแหละ คือความภูมิใจของม้า
ต้องบอกทุกคนก่อนว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่แบบทำให้เรามาเป็นทุกวันนี้ได้เนาะก็เพราะว่าแบบส่วนหนึ่งก็มาจากเที่ยวเพราะว่าแบบชอบเที่ยวใช่ไหมก็เลยแบบว่าทำงานเป็นนักแสดงมาเพื่อเก็บเงินไปเที่ยวอะไรเงี้ยหนังเรื่องแรกของเราก็มาจากที่ผู้กำกับเห็นเราเที่ยวก็พาเราไป
ใช่ไป เที่ยว อืม
cast หรือไม่ก็หนังสือเล่มแรกของเราก็เป็นที่เราเที่ยวหรือแม้กระทั่งเพจที่ทุกคนกำลังดูคลิปอยู่ตอนเนี้ยก็คือเป็นเพราะว่าเราเที่ยวทรานไซบีเรียหรือว่าเป็นครูอาสาอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำให้เราเป็นที่รู้จัก ก็ไม่คิดว่าการเที่ยวมันก็จะได้อะไรกลับมา
ก็เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ป้าบอกไงเขาเที่ยวเปลี่ยนจากไอ้ การเที่ยวเนี่ยมาเป็นโอกาส ใช่ไหมฮะสร้างสรรค์ชีวิตเขานะเขาก็มีความสุขเวลาที่มีความสุขเขาก็ได้รายได้ นะได้อาชีพอีกแบบหนึ่ง ซึ่งทุกๆคนก็ ติดตามก็ขอขอบคุณด้วยนะฮะที่ติดตามเขา
เอาสรุปเฉยเลย
<laughs> ความฝันของหนูณตอนนี้เหรอ หนูอยากจะมี แบบว่า ออฟฟิศอยากจะทำออฟฟิศของหนูที่แบบว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทำกับ
อ่า อืม
อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับท่องเที่ยว
ก็เก็บเงินไปเที่ยวรอบโลก
ใช่ ฝันของมันไม่อยากมีอะไรอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น แค่เนี้ยหนูรู้อยู่แล้วตาโตรู้อยู่แล้วว่ามาพูดตลอดครอบครัวที่แบบลูกเป็นคนดี นะลูกแบบว่ามีครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมีอนาคตดีมีงานทำที่ดีดูแลตัวเองได้เนี่ยคือความฝันสูงสุดของพ่อแม่มีความสุข
อ่า อืม แล้วป้าล่ะป้า
อืม
ป้าเหรอป้าก็มีความฝันว่าพวก ลูกๆเป็นเด็กดีทำเป็นเด็กดีของสังคม
อืม ใช่
เป็นคนเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่าช่วยเหลือ
อืม
แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งตัวเองโดยไม่ต้องมาพึ่งพ่อแม่
ใช่ อ่า
อืม
ใช่ไหมเพราะพ่อแม่ให้ไปหมดแล้ว
ใช่ อืม
อืม
นะก็ต้องไปความฝันให้ประสบความสำเร็จ อะไรที่หนูคิดพวกหนูคิดจะทำอะไรต่ออะไร ใช่ไหมป้ากับม้าก็แค่สนับสนุนแล้วก็
อ่าให้กำลังใจ support
เป็นกำลังใจให้ประสบความสำเร็จ
นะอ่า
อ่าเราบ้านที่เพิ่งซื้ออ่ะ
ทำตัว ข้าง
ก็เตรียมตัวเอาไว้ให้พวกเราอ่ะเมื่อไหร่จะมาก็ได้
ๆเออ ก็ใช่
เราไม่ใช่ความฝันเหรอบ้านที่เพิ่งซื้อ
บ้านนั่นก็คือครอบครัวไงที่ม้าบอกกับลูกไงว่าครอบครัว
อืม
ม้าอยู่เนี่ยใจม้ามีแค่ครอบครัวเลย
อืม
ลูกมีความสุขห้องนอนของลูกเนี่ยคือความฝันของม้า
แต่ร้องไห้
อ่ะจบไปยัง
จะร้องไห้ป๊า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 ดูภรรยาป๊าป๊าหน่อยเร็ว
แม่เขาอ่อนแอ
อืม
นะถ้าพูดถึงเรื่องลูกแล้วเขาจะไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
เขาจะอ่อนแอ
พอเห็นบ้านหลังนั้นโอ้เอาแล้ว ลูกความฝันมาเลย
อืม
ห้องน้องพิมพ์ห้องน้องพลอยห้องน้องแพรแล้ววันหนึ่งเขาโตแล้วเขาแต่งงานไป ห้องนี้เขาก็มีครอบครัวของเขาวันหนึ่งเขามาเที่ยวหาเราอะวะเนาะ
อืม
ก็แต่แล้วเขาครอบครัวปีใหม่อย่างเงี้ย จูงลูกมา มานอนกันคนละห้องคนละห้องคนละห้องเล่นน้ำกัน
อืม
อยู่ปาร์ตี้สังสรรค์โอ้นั่นแหละความฝันของมาละ
อืมแต่ไม่ต้องเอาลูกมาให้เลี้ยงนะ
<laughs>
ทำไมใจร้ายจังเลย
เออ
อ่ะวันนี้หนูก็มีอะไรจะมาให้
อ่ะให้เลยค่ะ
เอ๊ ยยิ้มยิ้มยิ้ม เนื่องด้วยจากที่ เขาเรียกว่าอุ้ยจะร้องไห้ เนื่องด้วยจากที่รู้แหละว่าป๊าป๊ามาม่าคอย support ความฝันของหนูใช่ไหม
อืม ใช
อืม
่
ตลอดตั้งแต่เด็กจนหนูแบบ
ถูกต้อง
มีทุกวันนี้รู้ว่าแบบการเที่ยวมันไร้สาระ
อืม
แต่ก็ยังคอย support กล้องตัวนี้ก็ซื้อให้ของวันเกิดขาตั้งกล้องก็ซื้อให้
อืม
ก็ทำให้หนูมีผลงานได้ไปเที่ยวได้ไปถ่ายรูปจนต่อยอดเป็นหนูทุกวันนี้
จ้ะ
เออแล้วด้วยความที่ จริงๆก็อยากจะซื้อบ้านให้นะแต่มันก็แพงเกินไปก็ไม่มีตังค์เก็บเท่าไหร่
<laughs>
ตอนนี้หนูก็เลยมีของมาให้นิดหน่อย
โอ้นิดหน่อย
คุกกี้หนึ่งกล่อง
<laughs>
อ่ะ
อ๋อ
แตะเอียเหรอลูกแตะเอีย
คุกกี้หนึ่งกล่อง
อ๋อ
อ๋อนี่ไงป๊าป๊าลูกเอาอั่งเปามาให้ป๊าป๊า
ครับ โอ้โหหนักมากเลย นี่ต้องเป็นล้านนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหนี่ต้องเป็นล้าน
เอ้ย
อืม เอากิโลหนึ่ง โอ้ มาม่า ลูกข้าวมาช่วยทำความฝันมาม่าเติมเต็มความฝันให้มาม่า
เออ
โอ้ขอบใจมากนะลูกโอ
เออขอบใจมากนะลูกนะ ว่าเรามีเงินตกแต่งบ้านแล้วแบบนี้
้ อ่า อ่า
มันคือ
แต่ว่ามันน่าจะมีสักสามก้อนนะ
หมดตัวแล้วอันนั้นน่ะ
<laughs> อ่าโอ้หนูเก่งมากลูก
ก็จริงๆหนูไม่ได้มีเงินเยอะหรอกแต่ว่าก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้
ขอบใจมากนะลูกโอ
ยัง้ให้เลย
ย ขอบใจมากนะ
เออเออขอบใจนะมาช่วย
เอาไปขาตั้งเอาเสาบ้านไปก่อนแล้วกัน
ขอบใจมากนะโอ้เหนื่อยมากได้กว่าจะได้เงินก้อนนี้หนูก็เหนื่อยมามาก
ใช่ตอนเอาออกมาจากธนาคารนี่มือสั่นเลยนะ อ่ะป๊าไปไหนแล้ว
มาร้องไห้
มาล้างหน้า
อ๋อ
เนื่องในโอกาสตรุษจีนปีนี้ป้าป้ามาม่านี่ได้เฮงแล้วเพราะว่าลูกสาวคนเล็กเอาเงิน1
เออ
ล้านบาทจากสิ่งที่เขาทำงานด้วยความเหนื่อยแล้วก็เก็บหอมรอมริบเอามาแตะเอีย ให้ป้าป้ามาม่าใช่ไหม
เออ
ค่ะ
อ่า
ขอให้น้องพลอยมีความสุขแล้วก็
อ่าแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงอืม
ขอ ให้เพจ เรียนจบแล้วทำอะไรต่อพลอยเลย
อ่า
ปังปัง
นี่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 ตามนี้ตามนี้
ดังๆ
เออั
นะคร บ อ่า
ช่วยกันโปรโมทน้องพลอยด้วยนะคะขอบคุณมาก
อ่าจะได้มีเพิ่มมาอีกหลายๆก้อน
โอ้ตันไงเหนื่อยเลยต้องตาย
อ่า โอเค
ขอบ
บาย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องพลอยนะคะ
อืม
มายังไม่จบ
ขอบคุณที่ ส่วนเนี้ยเงินส่วนเนี้ย ที่น้องพลอย
ไอ้ป้าไปไหนมาถ่ายรูปด้วยกันก่อนเร็ว
อ่าอ่าอ่า
ได้มาให้คุณพ่อคุณแม่จุนเจือครอบครัวเนี่ย
อ่า
ส่วนหนึ่งก็จาก แฟนเพจแฟนที่ติดตามเขานะคะแม่ขอบคุณมากๆที่ช่วยสนับสนุนน้องพลอยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
เออ
เออ
มาถ่ายรูปถ่ายรูปมา
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะอันหนึ่งตั้งกล้องแป๊บ